สวัสดีค่ะ ปูไปรยานะคะ วันนี้ปูมากับ Misty Mynx ค่ะ พวกเราจะมาสาธิตให้สาวๆทำหุ่นเซ็กซี่ที่ทุกคนอยากได้ค่ะ ก็เราจะเริ่มต้นด้วย upper body นะคะ ท่าที่ปูทำเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่า short press grid kick in นะคะ อุปกรณ์นี้ซึ่งชื่อว่า grid จริงๆ คนที่บ้านสามารถซื้อได้ง่ายๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ปูพกพาไปทุกที่เลยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นเดียวทำได้หลายท่ามาก ก็คือเมื่อกี้นี้โดยการทำ kick in ก็คือเอาขาดึงเข้ามา เราเล่นหน้าท้องในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ แล้วเวลาเราทำ push up ก็คือเล่นช่วงหลัง เมื่อกี้นี้ปูใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า ที อาร์ เอ็กซ์ มาเล่น upper body จริงๆ อุปกรณ์ชิ้นนี้เล่นได้หลายส่วนขาหน้าท้อง ขาแขน แต่เมื่อกี้นี้ก็คือการออกกำลังกาย หลังและหน้าท้องค่ะ ด้วยการที่เวลาเรา ก้มอย่างนั้นนี่คือการ squat เวลาเรา squat ก็คือเราเล่นสะโพก พอยกขึ้นมาอย่างนี้ เราใช้กำลังจากข้างหลังแล้วก็หน้าอกเรา คือบางครั้งคนคิดว่าเราต้องเล่นเวทหรือเล่นอะไรหนักๆ จริงๆ แค่น้ำหนักของร่างกายเราสามารถทำให้เราลีนและโทนได้แล้วค่ะ ท่าต่อไปใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า kettlebell ค่ะ ซึ่งเป็นจริงๆ kettlebell มันมีหลายน้ำหนัก บางครั้งน้ำหนักถึง สี่ โลไปถึง ยี่สิบห้า โล ท่านี้สำคัญที่สุดคือห้ามหลังค่อม ปกติคนจะคิดว่าเวลามันหนักมาก คนมักจะค่อมหลัง แต่พอเมื่อไหร่ที่เราค่อมปุ๊บเราสามารถบาดเจ็บได้ ท่านี้จะช่วยให้กล้ามตรงไหล่ขึ้น ถ้าผู้หญิงที่ต้องการไหล่กว้างๆและใส่ชุดเปิดไหล่จะได้สวยๆ ก็ต้องเล่นท่านี้ค่ะ นอกจากจะเล่นแขนได้แล้ว คือเล่นหน้าท้องได้ เพราะทุกครั้งที่เราสวิงขึ้นมา เราต้องมีแบบ เหมือนบีบหน้าท้องเข้าไป คนที่อยากได้หน้าท้องที่แบน หรือจุดเริ่มต้นที่จะเล่นให้เป็นซิกแพค อย่างแรกกล้ามเนื้อตรงหน้าท้องต้องแข็งแรงก่อน ท่านี้จะช่วยเสริมตรงนั้นได้ค่ะ ปกติเวลาปูทำ ปูทำ ยี่สิบ ครั้ง สี่ รอบ ก็เท่ากับ แปดสิบ ครั้งค่ะ ถ้าเกิดทำอย่างนี้ลองทำดูนะคะ อาทิตย์ละสามวัน เราไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยเวทที่หนักมาก เราสามารถเริ่มด้วย สี่ โล สอง โล แล้วอุปกรณ์พวกนี้เราซื้อไปที่บ้าน จริงๆ อย่างที่บอก ที อาร์ เอ็กซ์ Grid Kettlebell สามอย่างนี้พอแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ท่าออกกำลังกายของปูทำง่ายใช่ไหมคะ เราเป็นสาวยุคใหม่เราต้องแข็งแรง fit and firm ค่ะ ถ้าทุกคนอยากดูท่าการสาธิตการออกกำลังกายของปูก็ติดตามชมใน Misty Mynx YouTube Channel ค่ะ